คือแต่ละชีวิตแต่ละคนมันมีบทเรียนไง อย่างพระยาพิชัยดาบหักที่เอามาเล่าก็คืออยากให้เห็นว่า คนคนหนึ่งที่เป็นคนธรรมดาเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง
ค่ะ
ก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าเมืองได้
อืม
มาเป็นมือขวาของพระเจ้าตากสินได้
ค่ะ
และสุดท้ายตายยังหนุ่มๆเลยนะตอนตาย
ท่านพญาพิชัยดับ
คือถ้าอยู่ก็ได้ไง
ค่ะ
เอาเป็นเบนก็อยากอยู่จริงป่ะไม่อยากตายแต่ทำไมพญาพิชัยดาบหักยอมนะไม่ขอเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย
อ่าจริงไม่อยากตาย <laughs> นะ คนสมัย
ใช่ไหม
ค่ะโบราณ
พญาพิชัยดาบหักนี่ก็คือสมัยเด็กๆท่านชื่อจ้อย
จะดี จ้อย
ชื่อไม่เพราะเลยทีนี้บอกว่าชื่อจ้อยตัวมันเล็กนะเล็กอะไรพญาพิชัยตัวบึกใช่ไหม
<laughs> โอ้ จิตเข้มแข็ง
ใช่ไหม ชื่อจ้อยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีเบญจพรอะไรหรือว่า
<laughs>
อะไร วะ
นครสวรรค์อาจารย์เรียกบ่อย <laughs> เอาต่อ
ตั้งชื่อกันไปอ่ะนะยิ่งบางระจันเนี่ยชื่อไม่สวยเลยนายทองเหม็นนายจันหนวดเขี้ยวนายดอก
ตั้งไป เออชื่อ
ถ้าผู้หญิงนะ
เออ <laughs> อย่าเฉียวนะ
<laughs> ยุ่งเลย ใช่ไหมนายทองแก้วนายทองเหม็นเนี่ยโอ้
เออ ค่ะ แต่จิตสูงนะพวกนี้อืม
เห็นไหมหรือขุนสันพันเลืองอาจารย์ธรรมโชติอะไรเงี้ยเอาพญาพิชัยดาบหักท่านชื่อจ้อยท่านเป็นนักมวยนะ
เออ ค่ะ ค่ะ เป็นนักมวย
นักมวยเสร็จแล้วต่อยไปต่อยมาไปต่อยลูกเจ้าเมืองเข้าไง
เอาละสิ
ลูกเจ้าเมือง
แล้วยังไง
พอ อ้าวลูกเจ้าเมืองก็อยู่ไม่ได้แล้วสิอยู่ไปก็คางเหลืองแน่เลย
เออ
สู้ไม่ได้
<laughs> หมัดหนักนะเนี่ย
ท่านก็เลยหนี
เออ
ท่านอยู่แถว อุตรดิตถ์นะอยู่
อุตรดิตถ์ค่ะ
ก็หนีมาอยู่ท่าเสาก็มาฝึกมวย กับครูเที่ยงท่าเสาก็เปลี่ยนชื่อจากจ้อยต้องเปลี่ยนแล้ว
เป็นไรอ่ะ
ที่ท่านเปลี่ยนนี่ไม่ใช่ว่า ดวงชะตาไม่ดีนะ
ค่ะเปลี่ยน
ที่เปลี่ยนคือเปลี่ยนชื่อนี่เขาจำชื่อได้ก็เลยเป็นทองดี
โอ้ ทองดี
ชื่อทองดีก็
ค่ะ
ยังพอได้นะ
อืมชื่อเพราะซะด้วยทองดี
ทองดีทองดี ถ้าทองเก๊เนี่ยจำนำไม่ได้นี่ทองดี
<laughs> ทองกำลังแพง
ก็เลยเป็นทองดีฟันขาว
<laughs> ค่ะ ฟันขาว
เพราะว่าท่านไม่กินหมาก ทุกคนกินหมากหมดนะคนสมัยก่อนกินหมากฟันดำไหม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ฟันดำอาจารย์ยังเห็นเลยเมื่อก่อนเนี่ยฟันดำใช่ไหม
โอ้ นี่บริสุทธิ์เลยนะ
เดี๋ยวนี้ฟันไม่ดำแล้วเพราะใช้ดากี้
อ่า <laughs> ค่ะ
พญาพิชัยดาบหักก็ชื่อทองดีฟันขาว
อ่าท่านทองดี
ก็ต่อยมวยต่อยไปต่อยมาท่านก็ไปที่บ้านอาจารย์ชินกร
ฟันขาว
ที่สุโขทัย
อาจารย์ชินกรอ๋อที่ร้องเพลงรู้รักแผ่นดินเนี่ยนะอ๋อ
สุโขทัย ไปสุโขทัยก็ไปดูงิ้วไปเห็นเขาเล่นงิ้วเล่นอะไรก็ไปฝึกงิ้วงิ้วมันตีกระบี่กระบองอะไรก็ไปฝึก
อ่าอ่า อ่า ค่ะ
อยู่ที่สวรรคโลกเท่านั้น พอหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็เดินทางจากสุโขทัยจะมาจังหวัดตาก ก็คนสมัยก่อนก็ต้องไปเรื่อยเนี่ยตกชกมวยมั่งอะไรเนี่ยทีนี้ระหว่างเดินทางเนี่ยไปเจอเสือท่านก็มีมีดสั้น ชาวบ้านเขากลัวเสือไงพญาพิชัยเนี่ยเป็นคนกล้า
ค่ะ
บอกไหนเสืออยู่ไหน
ไม่กลัว
ไม่กลัว
โอ้โหใจเด็ดเดียว
ชาวบ้านก็ให้ช่วยปรากฏพญาพิชัยก็สู้กับเสือไง
อ่ะ
ใช้ดาบอันเดียวเนี่ยโอ้แสดงว่าท่านกล้านะดู
โอ้โห
เสียบซะเสือหมอบไปเลย
อืมชายไทยสมัยเก่านี่นะ
หลังจากนั้นท่านก็เดินทางไปถึงจังหวัดตาก ก็คงไปชกมวยต่างๆไปเปรียบมวยแล้วก็ชกชกไปชกมาชนะเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเสียชื่อเสียงเนี่ยไปเข้าตาพระเจ้าตากพระเจ้าตากก็
สมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะมหาราช
มาดู ตอนนั้นเป็นพญาเป็นเจ้าโยงยกบัตร หลวงยกบาท
อ๋อตอนนั้นยังเป็นหลวงยกบัตรค่ะ
เป็นหลวงยกบาทธรรมดา ก็เลยพระเจ้าตากสินเนี่ยชอบพญาพิชัยดาบหัก ก็เลยขอมาอยู่กับฉันไหมไปอยู่กับฉันไหมก็ไปอยู่
ค่ะ
พระเจ้าตากก็แต่งงานให้นะบวชให้ด้วยแต่งงานให้ด้วย
โอ้ค่ะ
พญาพิชัยดาบหักเนี่ย พอตอนหลังก็ติดตามพระเจ้าตากไปอยู่กำแพงเพชรเป็นเจ้าเมืองแต่ไม่ได้อยู่หรอกก็เข้ากรุงศรีอยุธยาก่อน มาตอนนั้นกรุงศรีใกล้จะแตกไง ก็ตามพระเจ้าตากจนวาระสุดท้าย จนสุดท้ายเลยได้เป็นเจ้าเมือง พิชัยแล้วก็สู้กับพม่าโปสุภลา2
อืม
ครั้ง สู้ไปสู้มาจนดาบหักไง
ค่ะ
ดาบหักเนี่ยอนุมานว่าคือดาบเนี่ยมันสมัยก่อนเนี่ยเป็นอย่างนี้เบนจะเอาผ้าเนี่ยพันมือผ้าประเจียดเนี่ยพัน
ติดมือเลยเหรอคะ
แล้วก็เอาดาบเนี่ยทับไปอีกทีแล้วก็พันให้ทับเลยไม่งั้นดาบจะไม่หักหรอกเบน
อืม
เดนไม่เชื่อลองเอามีดหรืออะไรเนี่ยพอเหงื่อออกเนี่ยมันจะลื่น แต่นี่เหงื่อออกไงก็ไม่ลื่นเพราะฉะนั้นตอนสู้กันไปสู้มาท่านเอามือซ้ายนั่นเนี่ยมือขวาจึง ยั้งไว้ไง เท่านั้นมันลื่นก็เลยดาบทั้งเนี่ยเลยหัก
หูเมียแค่อาจารย์เล่าแค่นี้นี่วีรกษัตริย์หรือวีรชนนี่ท่านเหน็ดเหนื่อยนะโอ้โหต้องพันทั้งมือเลยเหรอคะ
เอาตายเลยอ่ะยอมตาย
อย่างเงี้ยโอ้โห
เขาเลยเรียกว่าพญาพิชัย
มันไม่เกะกะเหรอ อ๋อ
ดาบหัก
อาจารย์คะสังคมไทยควรเรียนรู้อะไรจากท่านพญาพิชัยดาบหักค่ะ
พญาพิชัยดาบหักเราสังเกตไหมท่านมาจากคนธรรมดา
ค่ะ
จนกระทั่งมาเจอพระเจ้าตากสินไง
ค่ะ
ทำดีผีคุ้ม
อ๋อ
แล้วเจอสิ่งที่ดีตั้งใจมีความมุ่งมั่นพญาพิชัยเนี่ยก็รักพระเจ้าตากจนวิธีพิสูจน์ว่าจะรักพระเจ้าตากจริงไหมก็คือตอนสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่เปลี่ยนแผ่นดิน รัชกาลรัชกาลที่หนึ่งก็เรียกไปจะอยู่กับฉันไหม ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ขออยู่ด้วยเพราะท่านไม่ได้มีความผิดไม่ได้ก่อกบฏไง
ค่ะ
ใช่ไหมตอนนั้นกบฏพญาสันไง
อืม
ท่านบอกว่าข้าผู้เจ้าไม่ขอเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายขอตายตามพระเจ้าตาก
อืม ค่ะ
เนี่ยมันอายุยังไม่เยอะเลยนะซึ่งสามารถที่จะอยู่เป็นเสนาบดีเป็นอะไรได้เยอะแล้วก็รัชกาลที่หนึ่งก็รบด้วยกันมาตลอดไง
ค่ะ
เพราะนั้นก็รู้มือกันท่านก็เสียดายแต่ว่าอ่ะละเมื่อตายก็ต้องตายใช่ไหม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพญาพิชัยดาบหักก็เป็นตัวอย่างของนักรบข้าราชการหรือว่าเป็น ข้าของแผ่นดินอีกคนหนึ่งที่
ค่ะ
น่าจดจำเป็นเยี่ยงอย่าง
ค่ะอาจารย์
อีกท่านหนึ่งก็ไม่แพ้กันคือพันท้ายนรสิงห์
ค่ะ
พันท้ายนรสิงห์เป็นอย่างนี้
ค่ะ
คือเรื่องเนี่ยก็คือเรื่องก็ท่านเป็นทหารพระเจ้าเสือ
ค่ะ
พระเจ้าเสือเนี่ยท่านก็ชอบไปทรงตกเบ็ดไป ยิงนกตกปลาของท่านไปเรื่อย
อืม
แล้ววันหนึ่งท่านก็ไปที่ สมุทรสาคร
ค่ะ
นะฮะสมุทรสาครทีนี้เรือเนี่ยมันยาว คลองโคกขามเนี่ยมันคดไง
ค่ะ
คดไปคดมาโอกาสที่จะแหมรอดมันก็ยากนะ
ค่ะอาจารย์
แล้วพระเจ้าเสือก็ชอบของแปลกๆซะด้วยที <laughs> ก็ไป แต่ในเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าบางทีเขาบอกว่าได้ข่าวว่า มีคนจะมาปลงพระชนพระเจ้าเสือ
โอ้
พันท้ายนรสิงห์เลยหักหัวเรือให้ชนซะอย่างนั้น เพื่อให้หยุดอยู่ตรงนั้นเพราะขืนไปเนี่ยพระเจ้าเสืออาจจะถูกทำลายนี่เห็นไหมพันท้ายนรสิงห์เห็นไหม
อืม ค่ะ อันตรายได้ อืม
รักพระเจ้าอยู่หัวแล้วทั้งที่เรือชนเนี่ยก็ตัวเองก็ต้องตายอยู่ดีนะเพราะว่ามันผิดกฎมนเทียนบานเขาไง
รักกษัตริย์ ค่ะ
แต่พอหลังจากเรือหัวเรือชนแล้วเนี่ย พันท้ายนรสิงห์ก็ขึ้นจากเรือ
ค่ะ
แล้วก็มายอมรับโทษตาย แต่พระเจ้าเสือเนี่ยรักพันท้ายนรสิงห์เหมือนพระเจ้าตากรัก พญาพิชัยดาบหัก เพราะฉะนั้นพันท้ายนรสิงห์ก็ยอมให้ประหารพระเจ้าเสือบอกไอ้สิงห์กูไม่ฆ่ามึงหรอกแหมเรื่องนี้มันเรื่องปกติใครก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละมันคดไปคดมาใครมันจะนั่นล่ะกูให้อภัยมึง
อืม
ไอ้สิงห์บอกไม่ได้พี่ค่ะงั้นเอางี้เอาปูนเอาดินมาปั้นทำเป็นรูปพันท้ายนรสิงห์ปลอมๆแล้วก็ฟันคอเอานะพันท้ายนรสิงห์บอกไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะไม่ได้ผู้เจ้าข้าเพราะว่าต่อไปเกรงว่ามันจะเป็นเรื่องตลกและคนเขาจะมาติฉินนินทาพระองค์ท่านในรักในหลวงในทางที่ถูกใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ไอ้สุดว่ายอมตายดีกว่าเพื่อลูกหลานเหลนโหลนจะได้จดจำข้าพุทธเจ้าไว้ในทางที่ดี
โอ
ถ้าพัน้ท้ายนรสิงห์ไม่ตายวันนั้นถีบหัวเรือส่ง <laughs> โอ้ยข้าพเจ้าไม่ผิด
เออ
<laughs> ป่านนี้ก็คงไม่มีอนุสาวรีย์พันท้ายนรสิงห์จริงป่ะ
แม้ ต้องบอกท่านอาจารย์ยกตัวอย่างนี่สองท่านเนี่ยค่ะจะมีท่านอื่นอีกคำว่าจงรักภักดีนี่
นี่ไง
ท่านสุดยอดเลยอาจารย์มองยังไงคะจงรักภักดีเนี่ยคำนี้ถวาย
ก็จะจงรักจริงๆ
จงรักจริงๆคือรักกษัตริย์
จงรัก เพราะฉะนั้นพันท้ายนรสิงห์เนี่ยสุดท้ายก็ต้อง
ของแผ่นดิน สยาม
โดนพันท้ายโดนพระเจ้าเสือประหารทั้งน้ำตาเลยนะไม่อยากจะประหารแต่จำใจต้องประหารเพราะพันท้ายไม่ยอมกลัวว่ากฎบ้านเมืองมันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์กฎมนเทียนบานจะไม่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ โอ้
กลัวว่ากฎหมายจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ก็เลยยอมตาย
ค่ะ
คิดดูว่าพันท้ายนรสิงห์คนธรรมดาเนี่ยยังสามารถที่ ทำให้มีอนุสาวรีย์เพราะนั้นใครอยากมีอนุสาวรีย์ก็
ทำดี
ยอมซะอะไรที่เป็นกฎหมายของบ้านของเมืองอย่าไปฝืนไม่งั้นลูกหลานเหลนหลนมันก็จะไม่มีอะไรเป็นแบบอย่างให้
อ่า โอ้อาจารย์ ค่ะ
ดูกันเป็นแบบอย่างเหมือนพญาพิชัยแล้วก็พันท้ายนรสิงห์
ให้ดูกัน เห็นด้วยกับท่านอาจารย์ Lakkaew นะคะทำดีต่อเนื่องเทพเทวาอารักษ์ แม้มีคนถามนะอาจารย์ Lakkaew บอกว่าถามดิฉันว่าเอ๊ะอาจารย์เอาเรื่องค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ
เยอะจริงๆมีเยอะกว่านี้อีก
ถือว่าอาจารย์เป็น คลังสมองนะอาจารย์คัดยังไงอาจารย์คัดยังไงวิธีหรือว่าต้องเป็นแนวเดียวกัน
เอามาจะมี ก็ อันไหนถูกใจก็หยิบมาเลย
อ๋อที่จะเป็นประโยชน์
อาจารย์เลือกเองไงไม่มีคณะกรรมการ
อ๋อ ไม่มี
ถ้ามีคณะกรรมการแล้วมั่ว
ไม่มีเอียงนะ
ไม่มี เอียงได้เอียง
เอียง
ก็ชอบใจไง
ชอบใจ
เอาก็อาจารย์ชอบก็เลือกมาอย่างวันนี้เลือกพระถังซัมจั๋ง
ค่ะ ค่ะโอ้เคยดูนะ
ก็
อันนี้เป็นวรรณกรรมสายอิ๋วเคยดูอาจารย์เริ่มต้นเลยนะคะ
ดูไซอิ๋วไหม พระถัง
พระถังซัมจั๋งค่ะเป็นยังไงคะอาจารย์จะนำเสนอบทเรียนแห่งชีวิตตรงไหน
ซัมจั๋งนี้ก็คือถ้าเราดูไซอิ๋ว
ตามภาพนี้เลย
เราจะเห็นว่าถังซัมจั๋งขี่ม้า มีหงอคงคอ
มีตึกกล้วยไก่
ยดูแลมีโป้ยไก่มีสัวเจ๋งใช่ไหมพระถังซัมจั๋งเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็น
โอ้มีหลายคน ค่ะ
เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยถังไทจงฮ่องเต้
ค่ะ ถังไทจงฮ่องเต้
ของเรียกถังไง ถังไทจงฮ่องเต้
อ๋อถังไทจงฮ่องเต้ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเขาห้าม
ห้ามอะไรคะ
คนจีนเนี่ยออกนอกประเทศแต่นี้พระถังซัมจั๋งหนีตอนนั้นหนีนะผิดนะ มีความผิดหนีออกไปเพื่อต้องการที่จะไปอาราธนาพระไตรปิฎกที่ประเทศอินเดีย
ค่ะ อ๋อชมพูทวีปค่ะ
เพราะตอนนั้นประเทศจีนเนี่ยเถียงกันอะไรคือมรรคอะไรคือผลอะไรคืออนัตตามีตัวมีตนไหมอะไรนิพพงนิพพานก็เลยพระถังซัมจั๋งบอกต้องไปอินเดียไปหาพระพุทธเจ้าให้รู้เรื่องรู้รอดกันเลย
ค่ะ อ่า
พระถังซัมจั๋งก็ใช้เวลาเดินทางเนี่ย
<laughs> ค่ะ
จากประเทศ จีนเนี่ยไปอินเดียเนี่ย ไปกลับเนี่ย15 ปี
ไป 15ปี
ไปด้วยเดินทางด้วยเท้านะไม่ได้ขึ้นเครื่องบินไปนะ
ค่ะ
สมัยนี้ต้องขึ้นเครื่องบิน
สมัยนี้ขึ้นเครื่องบิน
เดินด้วยเท้าม้าตัวหนึ่งปรากฏม้าก็ตายตอนหลังนี่ก็ระหว่างเดินทางเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นทางสายแพรไหมเคยได้ยินไหม
ค่ะ เคยได้ยินค่ะ
ไม่ใช่สายไหมนะสายแพร
สายแพร
แล้วก็ไหมทั้งแพรทั้งไหม
ค่ะ โอ้โห
เพราะฉะนั้นผ่านไปเนี่ยทะเลทรายเนี่ยข้างบนก็ฟ้าก็ไม่มีนกข้างล่างก็มีแต่ทราย ร้อนระอุแต่ท่านก็ไปจนถึงอินเดียแล้วก็ไปเรียนภาษา
โอ้
อินเดียแล้วก็ได้อาราธนาพระไตรปิฎกเนี่ย15 ปีไปกลับ แล้วได้มาเนี่ยเป็นผูกๆอยู่ข้างหลังแล้วก็ ด้วยไม้ไผ่จดเอามา
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อกลับมาถึงจีนเนี่ยพระถังซัมจั๋งก็ใช้เวลาอีก19 ปี
จาก15และอีกบวกอีก19ปี
19พระถังไทจงฮ่องเต้ก็ ขากลับมาต้อนรับดีแล้วก็ให้อภัยโทษ
ค่ะ
แล้วก็ถังไทจงฮ่องเต้ก็ให้พระถังซัมจั๋งศึกซะ เพื่อจะมาเป็นเสนาบดีของท่าน อยู่กับเว่ยเจิงแต่ว่าพระถังซัมจั๋งบอกอาตมาไม่ถนัดการเมือง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อาตมาไม่ถนัดการเมือง
<laughs> เออ
อาตมาถนัดในการที่จะแปลพระไตรปิฎก ให้มาเป็นภาษาจีนแล้วก็ใช้น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าไปเล่นการเมือง ท่านบอกงั้นเลยนะ
ค่ะ
คราวนี้นี่ให้เป็นเนี่ยไม่ต้องสมัครสสสวสอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องสมัคร
อ่า
ให้ไปเลยถ้ายังไม่เอา
หายไปเลย ไม่เป็น อ่าโอ้พระถังซัมจั๋งนี่ท่านศรัทธานะอาจารย์
เนี่ย สุดยอด ศรัทธา
ต้องมุ่งมั่นมากเลยนะคะเนี่ย
แล้วก็แปลเนี่ยถังไทจงฮ่องเต้ก็สร้างหอขึ้นมาให้พระถังจั๋งเนี่ยแปลโดยเฉพาะเลยแล้วก็มีคณะกรรมการอะไรช่วยกันแปลพระไตรปิฎก19
ค่ะ
ปี
19ปี
ตอนตายเนี่ย ตอนมรณภาพอ่ะท่านสั่งว่าไงรู้ไหม
ว่า
ว่าไม่ต้องทำพิธีศพใหญ่โตเอาเสื่อห่อแล้วก็ไปฝังไว้ให้ท่านหน่อยจบแล้ว ไม่ต้องเสียเงินสักอีแปะหนึ่ง
อืม อืม
แต่ถังไทจงยอมไม่ได้โอ้โหท่านเป็นบุคคลที่สำคัญของชาติจีน
ค่ะ
คนจีนก็กลัวจะลืมก็เลยมาสร้างเป็นไซอิ๋วขึ้นมามีหงอคงแปลว่าปัญญาโป๊ยไก่แปลว่าศีลแปดไอ้สัวไอ้งอสัวเจ๋งแปลว่าสมาธิศีลสมาธิปัญญา
อ๋อวรรณกรรมอ่า อ๋อ ค่ะ
มันก็เลยสู้กับปีศาจ
อ๋อนั่นแต่เวลาเราดูไซอิ๋วนี่ก็ต้องดูแต่ละตัวหงอคงเป็นงี้อ๋อศีลสมาธิปัญญาแล้วก็ว่าอ๋อค่ะ
หงอคงมันจะแก้ปัญหาไอ้โป๊ยไก่เจอผู้หญิงน้ำลายห้อยเลยน้ำลายไหล
อ่า
<laughs> อยากได้
อืม
ผิดศีลอยู่เรื่อยเลยโป๊ยไก่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขุนศึกเทียนผงไงอยู่บนฟ้าผิดเลยลงมาเกิดเป็นหมูไงหน้าเป็นหมูตัวเป็นคน
อ๋ออาจารย์เป็นจำได้ในไซอิ๋วเนี่ยหงอคงเวลาเขาทำอะไรที่มันไม่ค่อยไอ้ยุ่งยุ่งซะหน่อยเนี่ยก็ไอ้ที่รัด
ละเก้า
จะรัดเนี่ยมันเหมือนสติไหมอาจารย์หรือยังไง
พระถังซัมจั๋งจะอ่านมนต์จนกระทั่งปวดหัว
อ่าอ่า อ๋อ
คือหงอคงมีปัญญาดีมีความรู้มาก
ค่ะ
เลยนอกคอก อวดรู้คนมีความรู้เยอะมักจะนอกคอกทำไงกูเก่งไงพอกูเก่งเดินพระถังซัมจั๋งเป่ากระบอกกับหัวกระบาลปวดหัวเลยเพราะหงอคงเนี่ยมันอยู่ในเขาไอ้อยู่ในภูเขาโดนขังไงแล้วพระถังซัมจั๋งไปช่วยออกมาแต่กลัวไอ้ลิงเนี่ยมันจะทโมนก็เลยใส่รัดเกล้าไว้
อ๋อ อืม <laughs> ค่ะ ภูเขา ค่ะ อ๋อเพราะลิงนี่มันก็อาจจะซุกซน ถ้าเตียบมัน
เดี๋ยวเรามีลิงหนุมานเนี่ยเดี๋ยวมี
อ๋ออาจารย์คัดมาอีกนะคะค่ะ
พระถังซัมจั๋งไปก่อนเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าความเพียรพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ค่ะอาจารย์
เบนลองคิดดูแล้วเขาเพียรไปเนี่ยก็ไม่ใช่เพื่อว่ามาแปลพระไตรปิฎกแล้วจะได้เงินได้ทองได้ตำแหน่งก็ไม่เอาให้เงินก็ไม่เอาให้ตำแหน่งก็ไม่เอาใช้ความเพียรพยายามอีก19ปีแปลพระไตรปิฎกเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคม
เพื่อคนอื่นโอ
เนี่ย ทำงานเพื่อคนอื่นเนี่ยใช้ความเพียรพยายามสุดยอดเลยพระถังซัมจั๋งเป็นบทเรียนที่ดีนี่ไงมันเป็นบทเรียนไงที่อาจารย์บอกเป็นบทเรียนชีวิตว่าเราเนี่ยจะทำอะไรสักเศษเสี้ยวของท่านไหมเราจะทำยังไงเพื่อให้มีเป็นอมตะ
้ ค่ะ ค่ะ
อยู่ยาว
นั้นเชื่อได้ว่าที่ท่านอาจารย์ Lakkaew เล่าไปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยถ้าทำดีต้องได้ดีมีเทวาอารักษ์รักษาใช่ไหมคะอาจารย์นี่แสดงว่าท่านก็ทำดีสิระหว่างทางอาจจะเจอปีศาจปีศาจบ้าง
ใช่ เจอถ้าเล่าเรื่องมันยาวไงเพราะบางทีท่านก็ไปสลบอยู่กลางทะเลทรายแล้วมีเจ้าแม่กวนอิมมา
อ๋อ เอาสรุปเกร็ดๆค่ะอาจารย์
หมายถึงว่ามาปลุกให้ลุกขึ้นภารกิจยังไม่สำเร็จน้ำหมดแล้วน้ำหล่นในทะเลทรายหมดแล้วปกติจะพกเนี่ยกระติกน้ำก็แห้งหมดแล้วลุกขึ้นมาต่อสู้
ค่ะ แหม่เมื่อก่อนก็ดูแบบสนุกสนุกนะแต่คราวนี้ถ้าใครมาฟังเสียงอาจารย์นะก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะดูไปคิดไปอ้าวเลือกปาวุ้นจิ้นเป็นยังไงคะอันนี้อาจารย์
เอาดูเปาบุญจิ้น
Lakkaew
เปาบุญจิ้นก็รู้สึกจะเป็นผงซักฟอกประเทศไทย
<laughs> เห็นไหมมันไม่เครียดมากไง
ถ้ายาสีฟันก็ซื่อสัตย์
เอาแต่ชื่อมันดีนะ <laughs> ต่ออาจารย์เปาวุ้นจิ้น
เปาบุญจิ้นเนี่ยก็อันนี้จะเล่าให้ฟังก็เป็น
ค่ะ
เปาบุญจิ้นเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์
เปาวุ้นจิ้นค่ะ
เนี่ยเปาบุญจิ้นเนี่ยหน้าดำคร่ำเครียดคือออกมาเนี่ยโอ้แม่ก็จะเอาไปทิ้งแล้วอันนี้น้าเนอะเขาเลี้ยงเอาไว้ไงเปาบุญจิ้นเนี่ยหน้าดำแต่นี้หน้าดำเนี่ยแสดงว่าต้องมีข้างในดีใช่ไหมเหมือนสังทองไปเงาะเอาถอดเงาะออกมา
อืม ค่ะ อ๋อของไทยก็มีนะ
ของไทยก็มีแต่ที่จะเล่าให้ฟังมันมีกรณีศึกษาในตอนนี้เปาบุญจิ้นก็คือ
ใช่ใช่
มันมีสองตระกูลเนี่ยเขาเอาเงินเนี่ยไปฝากไว้ แล้วไอ้คนที่ฝากเนี่ย ก็ต่างคนต่างตายไอ้วันหนึ่งไอ้คนที่เขารับฝากไว้เขาก็เอามาคืนบอกพ่อเนี่ยที่เขารับฝากไว้
ค่ะ
พ่อเขาตายไปแล้วก็เอามาคืนไอ้ตระกูลนี้ ไอ้ตระกูลนี้ก็ไม่เอาอีกบอกว่าตอนพ่อตายพ่อก็ไม่ได้สั่งอะไรไว้เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองอันนี้ไม่ยอมรับ
อืม
ว่าพ่อก็ไม่ได้บอกเอาไว้นี่ว่าเนี่ยเอาเงินไปฝากใครเขาไว้คือเมื่อก่อนสมัยก่อนเปาบุญจิ้นไม่มีบัญชีกัน
อืม ค่ะ
ก็เลยเอาเงินนี้ไปหาเปาบุญจิ้น ให้เปาบุญจิ้นตัดสินทีคือต่างมันยัง
ท่านเปา
มีด้วยนะไอ้เรื่องแบบนี้ ต่างคนต่างไม่ยอมรับอะเงินก้อนโตเบิ่มเทิมเลย เปาบุญจิ้นก็บอกแปลกดีทำคดีมาเป็นร้อยเป็นพันไม่เจอ
อืม ไม่แปลกนะ
แต่คนไม่ยอมเอาเงินเนี่ยในที่สุดเปาบุญจิ้นก็บอกมาขอบใจมากทั้งสองคนท่านก็เลยเอาเงินเนี่ยไปเข้าท้องพระคลัง
ค่ะ
เอาเงินไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่เขาเดือดร้อน
โอ้โห
สุดยอดไหมนี่คือท่านเปาก็ตัดสิน
สุดยอดนะอาจารย์คัดมานะถ้ามีคนอย่างนี้ก็ดีเนาะไม่โลภนะ
คือต่างคนต่างไม่โลภแล้ว
คือเขาก็ไม่รู้ว่าเขาก็ไม่ใช่หรือยังไง
ไอ้คนนี้
เออ
มั่วๆเอาไว้ก็ได้ก็เอาพ่อมึงก็ตายพ่อกูก็ตายแล้ว
มั่วๆ ซื่ออ๋อที่อาจารย์ถึงบอกว่าคนที่สมัยเก่าเนี่ยเขาจะเป็น
เดี๋ยวนี้ก็คงมีนะแต่ว่าอาจจะมีน้อยลง
ซื่อสัตย์ สุจริตมีนะ
เปาบุญจิ้นไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่าถ้ามีอาจจะโดนเผาสารไข่ฟงไปแล้ว
ท่าน <laughs> เออ
แต่เรื่องเปาบุญจิ้นก็น่าสนใจนะเพราะว่าเรื่องของเปาบุญจิ้นเป็นเรื่องของความ
ค่ะ
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์ค่ะ
ถ้าดูวิธีการถ้าดูหนังเปาบุญจิ้นและอ่านหนังสือด้วยเราจะเห็นว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์ยุติธรรมตลอดเวลา
ในประเทศจีนอาจารย์ยกตัวอย่างเปาบุญจิ้นเนี่ยอาจารย์เห็นภาพและเสียงอะไรที่ฮ่องเต้มอบการตัดสินในเรื่องของ ความซื่อสัตย์ยุติธรรมอะไรให้กับเปาบุญจิ้นทั้งผลดีผลเสียอาจารย์สะท้อนอะไร
ก็คือ
ของคน
คนอย่างเปาบุญจิ้นหายาก
ค่ะ
บางครั้งก็มีจริงๆเปาบุญจิ้นมีศัตรูอยู่ในวังเยอะนะ ถ้าเราดูให้ดี
ค่ะ อืม
คือคนที่ดีจริงๆเนี่ยมักจะมีมารผจญเบนไม่ต้องเอาเปาบุญจิ้นพระพุทธเจ้ามีมารไหม
มีค่ะ
เห็นไหม
ในพาหุงเนี่ยเยอะแยะเลยในบทสวดนั้นค่ะ
ใช่ไหมมีทั้งคนทั้งสัตว์เลย
ค่ะ
ทั้งพญานาคทั้งครุฑทั้งอะไรต่ออะไรเห็นไหม
ไปศึกษาดู ใช่ค่ะ
ล้วนแต่ล่องจ้องเล่นงานแต่ว่าจริงๆพระพุทธเจ้าดีจริงไง เปาบุญจิ้นก็ดีจริงไง
อ๋อ
ถ้าดีจริงแล้วก็อย่างว่าบางครั้งเปาบุญจิ้นตัดสินคดีเนี่ยไม่ลงไม่ได้
อืม
บางทีเทวดายังมาช่วยผียังมาช่วยเลย <laughs> ช่วยตัดสิน
อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะ
เพราะฉะนั้น ทาง กษัตริย์ซ่งเนี่ย ชอบเปาบุญจิ้นเพราะเป็นคนตรง
ค่ะ
แล้วคนตรงคนซื่อสัตย์เนี่ยต้องเลี้ยงไว้เยอะๆเลี้ยงไว้นานๆ
อืมค่ะ
เพราะว่ามันหายากพันธุ์นี้หายาก
พันนี้หายาก
พันธุ์นี้หายากไอ้พวก
<laughs>
ม้อยง่อยเปี้ยเสียขาพวกม้อยกระรอกมีเยอะ
ดิฉันเอาใจ
พวกปลาอย่างเกี้ยวเยอะ
ข้าราชการคนไทย
ก็ต้องอย่างเงี้ยก็ต้องมีดีบ้างอ่ะอย่าไป
บ้างนะ มีเทพเทวาอารักษ์นะคะทำดีต่อไป
ไม่มีเลย
<laughs> เอาต่อไปอาจารย์ Lakkaew ค่ะ เสนาบดีไม่กินปลานี่มันยังไงคะดิฉันยังงงๆอยู่เป็นเรื่องอะไรคะเนี่ยเดี๋ยวนะ
ก็จริงๆแล้ว เป็นเสนาบดี
ค่ะ
อาจารย์ไม่ค่อยอยากเอ่ยชื่อเพราะเอ่ยชื่อคนบอกอาจารย์แล้วก็พอพูดจีนแล้วจำไม่ค่อยได้มาว่าสามก๊กสี่ก๊ก กงอีซิ่วก็เป็นเสนาบดีของจีนเขา
ค่ะ อ่ะ ค่ะอาจารย์
ทีนี้การเป็นเสนาบดีเนี่ยเขามาจากอาจจะมาแถวบ้านอาจารย์สมมติ
อ่าวิเศษชัยชาญอ่ะสมมุติจะได้ชัด
พอเป็นเสนาบดี แล้วเสนาบดีเนี่ยเขาชอบกินปลาตั้งแต่เด็กแล้วอยู่แม่น้ำอ่ะแม่น้ำหวงโหแม่น้ำแยงซีเกียง
ๆโอ้ริมแม่น้ำอ่า
อันนี้พอเป็นเสนาบดีคนก็เอาปลามาให้ท่านครับนี่ปลาแซลมอนมีปลาชอบปลาแต่ท่านไม่เอาท่านให้เอากลับไป
อ่า อ๋อท่านชอบ <laughs> ท่านชอบอะไรก็เอาให้อย่างนั้น อ้าวท่านไม่เอา
ก็มีน้องชายบอกว่าท่านพี่ ก็เรื่องกินปลากับคอร์รัปชันเนี่ยไม่นึกเกี่ยวอะไรกันเลยปลาตัวไม่กี่ตังเลย
เออ เออเออเออ
ก็บอกว่าจริงของน้อง
เออค่ะ
แต่ถ้าพี่กินบ่อยๆแล้วเกิดไอ้คนนั้นมันไปทำผิดขึ้นมาช่วยผมหน่อยผมขายยาบ้าแค่ล้านเม็ดเอง
มันยังไง อ๋อปลาเขาจะติดอยู่เลย
แล้วไม่ช่วย ที่ปลาละเอาที่เวลากูขายยาบ้าไม่ยอมช่วยกูเลย
เออ โอ้แต่มันน่าคิดนะพออาจารย์พูดอย่างนี้
โอ้จะย้ายเมียจากหนองหมาวอมาคุยกรุงเทพหน่อยจะย้ายลูกมานู่นหน่อยคราวนี้มันเป็นพันธะที่เราไปเอาเขามาแล้ว
อืม อ๋อเล็กน้อยก็ไม่ได้
ท่านก็เลยไม่กินปลา แล้วถ้าพี่
อืมเข้าใจละ
กินปลาจากเขาแล้ววันหนึ่งพี่ไปช่วยแล้วพี่ก็มีความผิดฮ่องเต้ก็ปลดพี่ออก
ค่ะ
ตอนนั้นพี่เงินเดือนก็ไม่มี แล้วใครจะเอาปลามาให้พี่กินไหมตอนนั้นพี่ไม่ได้มีตำแหน่งแล้ว พี่จะกินปลาก็ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
แต่ณวันนี้พี่เป็นเสนาบดีพี่จะกินปลาสักวันละกิโลก็ยังได้เพราะมีเงินเดือนพอที่จะซื้อปลากินเองได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เขามองไกลไหม
ไกลอาจารย์
เพราะนั้นคนที่โกงกินคอร์รัปชันเนี่ยพวกนี้มองแคบคิดใกล้ไฟต่ำตกนรก
ตกนรก
ตกนรกคือไฟต่ำคือทำไม่ดีแต่ถ้าเราทำดีตรงไปตรงมาเนี่ย
อ่า ไม่ต้องกลัว
ฮ่องเต้หรือในหลวงหรือพระมหากษัตริย์ทุกประเทศหรือระบบข้าราชการเนี่ยเขาเลี้ยงเรา สมควรแก่เหตุที่เราเป็นอยู่แล้ว
อ่าตายไปก็ขึ้นสวรรค์อ่า
ขึ้นสวรรค์เป็นข้าราชการนี่เป็นผู้รับใช้เทวดานะ
อ๋อค่ะ
ถึงจะในหลวงจะเป็นสมมุติเทพแต่เราก็รับใช้อะใช่ไหมเพราะฉะนั้นตายแล้วก็ต้องไปรับใช้พระอินทร์อยู่ข้างบน
อืม ค่ะ ใช่ใช่
<laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสนาบดีจึงไม่กินปลาเพราะกินเข้าไปแล้วก้างมันติดคอ
แหมเรื่องนี้ดีอาจารย์ ค่ะ นิดนึงก็ไม่ได้นะโอ้โหอาจารย์เอาตัวอย่างดี
ไม่ได้ อย่าเสี่ยง
อย่าเสี่ยงนะคะเพราะนั้นก็มีทั้งข้าราชการดีและไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ทำดีไว้
หมดเวลา
อาจารย์เอาเมล็ดพืชเม็ดเดียวธรรมชาติเลยมันสอนอะไรอะไรยังไงเนี่ยอาจารย์เห็นภาพหน่อย
อันนี้ก็ มาจาก
ค่ะ
ประเทศจีนคือ
ประเทศจีนเลยนะคะ
ได้มาจากนิทานจีนนั่นแหละ
อ๋อค่ะ
บางทีเขาก็สอน คือคิดให้ลึกๆแล้วมันก็ได้ประโยชน์มหาศาล
ค่ะ
อันนี้สอนลูกสอนหลานสอนผู้ใหญ่ก็ได้นะ
ค่ะ
เมล็ดพืชเม็ดเดียวเนี่ยก็คือเฒ่าแก่คนนี้แกมีลูกเยอะ
อ่า
แกอยากจะรู้ว่าลูกแกซื่อสัตย์หรือไม่ซื่อสัตย์ก็แจกเม็ดไปคนละเมล็ด
ค่ะ
ใคร สวยที่สุดดีที่สุด3 เดือนมาเจอกัน
อืม
ไอ้ลูกก็เอาไปเลยใส่กระถางรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยตาวัวตาควายใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำพรวนดิน
ตามที่ห่อต้องการ
คือต่างคนต่างก็อยากจะได้ครองมรดกของอาเตี่ย
อ๋อนี่เป็นเงื่อนไขที่อาเตียบอกไว้
ไม่เงื่อนไขเลย พอครบได้เวลาอันเป็นมงคลละเลิกแล้วก็
มา
มาก็อุ้มกระถางกันมาโอ้โหแต่ละคนนี่สวยหมดเลย
โอ้
เตี่ยก็ตรวจแถวสวนสนามตรวจแถวเลยไออาตีคนโตโอ้โหอีสวยงามมากมีดก
ดงมีดอก
มีผลมีอะไรต่ออะไรเสร็จเลย เตี่ยก็เฉยๆก็ดูไปคนที่สองที่สามที่สี่ก็ดูไปเรื่อยๆ ก็มันดกทุกคนเลยไง
เอาเขาใส่ปุ๋ยหรือเปล่าอาจารย์มัน
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
พอไอ้คนสุดท้ายที
เออยังไง
ไอ้คนสุดท้ายร้องไห้ว่าเตี่ยว่าไม่มีบุงอ่ะว่าปลูกยังไงอีกก็ไม่ครึ่งอ่ะ <laughs> ว่าลดน้ำใช้ปุ๋ยแล้วใช้ปุ๋ยอีก
อ้าว ขี้เกียจหรือเปล่าหรือยังไงมันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ Lakkaw
เขาก็รดน้ำพรวนดินก็ขุดแล้วขุดอีก
อ๋อมันไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
เออ
ไม่ขึ้นก็ร้องไห้เลยเตี่ยว่า ยอมแพ้พี่ๆเขา
อ๋อพี่เก่งอ่ะ <laughs> แล้วยังไง
เตี่ยบอกว่าไงรู้ไหมบอก
ว่า
ไอ้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดเนี่ยว่าให้ลืออาตีเล็ก
โอ้ทำไมล่ะ
ให้ตีเล็ก
เออทำไมอาจารย์ Lakkaw
เอามา เอ้าทำไมอะเตี่ยไอ้คนโตๆพี่ใหญ่บอกเอ้าได้ยังไงเตี่ยเนี่ยผมเนี่ย
เออ
งามกว่าเพื่อนเลย
เออ
พวกเลือกโกหกอ่ะโกหกทั้งนั้นเลย
อ้าวเตี่ยรู้ได้ไงอ่ะ
เลือกโกหกอ่ะอ้าวรู้ได้ไงเพราะเตี่ยเอาเม็ดเนี่ยไปคั่วซะแล้วจนไหมมันจะไปขึ้นได้ยังไง
อ๋อเอาไม่ซื่อสัตย์แล้วไหมล่ะเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ไหม
มันก็คั่วมันก็ขึ้นไปได้ส
มันขึ้นไม่ได้อ่ะขึ้นนะหรือไปเอาเม็ดจากจตุจักรมา
ิ
<laughs> หรือไปซื้อที่อื่นมาเพราะฉะนั้นไอ้ตีเล็กนี่ซื่อสัตย์
โอ้ โอ้ค่ะ
เห็นไหม
อืมสมควร
นี่คือมุมมองวิธีมุมมองว่าคนเราเนี่ย สุดท้ายแล้วไอ้ตีเล็กเนี่ยเป็นคนได้นะได้ครองตำแหน่งเพราะฉะนั้นเนี่ยซื่อกินไม่หมดไงคดกินไม่นาน
ค่ะ อ๋อซื่อกินไม่หมดค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ไงเรื่องราวของเมล็ดพืชเม็ดเดียวเราจะชี้เห็นว่าเนี่ย ความซื่อสัตย์เนี่ยเขาสอนตั้งแต่ในมุ้ง สอนตั้งแต่เป็นเด็กตัวเล็กๆสอนเติบโตไปโรงเรียนต้องซื่อสัตย์ต้องตรงเวลาอะไรเงี้ยเมื่อโตขึ้นมาแล้วเนี่ยค่อนข้างยากแล้วเบน
อ๋อ
สอนยาก
นี่อาจารย์ในสังคมนี่ขออนุญาตนะคะดิฉันยกตัวอย่างเอาสมมุติว่าเป็นตัวอย่าง
อืม
เอาลูกกลับมาลูกก็เอาปากกามาหรือเอาอะไรก็ได้กลับมา
อืม อืม
เออเราก็คงไม่ได้อะไรเราก็ยินดีนะอ๋อลูกปากกาดินสอของใครสวยเนี่ย มันจะเป็นการเพาะบ่มไปเรื่อยๆไหมทั้งๆที่เป็นของคนอื่นลูกเราก็เอากลับมาทีละอันสมมุตินะนี่ฉันสมมุตินะ
ต้องรีบไปคืน ต้องรีบให้เอาไปคืน
ต้องรีบใช่ไหมฮะ
อย่าลืมว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยนิดเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าเด็กมันจะ
ค่ะ ไม่ได้
memory ไงสมองเลยเอ๊ะดีว่ะก็เหมือนในนิทานอีสปไง
อ๋อ
วันนี้ได้ปากกาโอ้ดีจังเลยลูกต่อไปเอา <laughs> อะไรต่ออะไรที่มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
สะสมสิ่งไม่ดีไว้มันนั้นต้อง
พ่อแม่เป็นคนให้ท้าย พ่อแม่เป็นคนช่วยขุดเส้นทา
ซักฟอกออกอ๋อเข้าใจ
งให้ลูก ก็มันมี
ค่ะ
นิทานอีกอันหนึ่งเขาบอกว่า มาลูกร้องไห้
ค่ะอาจารย์
แม่ก็โกหกว่าไอ้ตีมึงเงียบนะ
อืม
เดี๋ยวเย็นนี้แม่มาจะฆ่าหมูเลี้ยงให้ ปรากฏว่าไงรู้ไหม
เขาก็ชอบโกหกกันอย่างนั้นไม่ดีนะ
ปรากฏว่าเด็กมันก็เงียบเด็กก็เงียบ
เออ
พอกลับมาตอนเย็น พ่อฆ่าหมูเรียบร้อยแล้วไอ้แม่ก็ด่าพ่อ้
โอ
ทำไมต้องฆ่าหมูด้วยบอกเอ้าก็ลือบอกว่าถ้าเด็กมันเงียบแล้วจะฆ่าหมูอ้วกก็ฆ่าเลย
เออ อ๋อพ่อทำจริง
บอกแม่อ้วกโกหกนิดเดียวอ้าว พ่อบอกว่าเด็กนิดเดียวก็โกหกไม่ได้
ค่ะ
ถ้าโกหกเด็กมันก็จะจำ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ถูกต้องแล้วเด็กมันจำแม่นไหม
แม่น
โอ้ตอนเบนตัวเล็กๆอ่ะพ่อบอกเดี๋ยวจะพาไปกิน KFC ไปกินนู่นกินนี่จะทำไมถึงเวลาแล้วไม่พาไปเนี่ยมันจำแม่น
ค่ะ โอ้
เด็กนี้จะจำแม่นเลยบอกให้เงินให้ทองไม่ได้เลย
จริงมันก็เป็นเรื่องผิดศีลเหมือนกันนะอาจารย์
จะว่าแต่เด็กเลยมีคนจะให้เงินเบนแล้วไม่ให้เนี่ยเบนก็จำแม่นไหม
เออ น่ะเดี๋ยวออกไปอาจารย์อย่าลืม วันนี้ก็เป็นวจีใช่ไหมอาจารย์วจีกรรมนะเป็นศีลเหมือนกันนะ
ไม่ได้ไปโกหกเขาไม่ได้ การโกหกมันเป็นวจีกรรมและยิ่งระดับสูงเนี่ย
ศีลห้าเลยนะ ค่ะอาจารย์
มันอันตรายมาก มันเป็นพิษ
เชื่อว่าหลายคนอาจารย์ Lakkaew ค่ะในสังคมไทยพูดบอกว่าอยากให้สังคมเนี่ย มีคุณธรรมจริยธรรมสื่อก็เขียนเยอะอาจารย์มีตัวอย่างที่มันเป็นรูปธรรมไหม
เอาเลยเอาเลยเทียนจี้จือ
เอาเลยนะ อ้าวอาจารย์เล่าเลยดีกว่าค่ะเพราะส่วนใหญ่เป็นนามธรรม
เทียนจี้จือคอร์รัปชันอันนี้มัน
ค่ะ
จริงๆแล้วก็เทียนจี้จือนี่เขามีโอกาสได้เป็น รัฐมนตรี เสนาบดี
อ๋อแน่มีตำแหน่ง
คือจริงๆแล้ว คนจีนเนี่ยแม่เขาดีนะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเทียนจี้จือพอเป็นได้ปีสองปี
ได้ยังไง
ปกติเนี่ยบ้านเขาก็ไม่ได้รวยอะไรมากก็มีเงินยองเยอะแยะเลย
ค่ะ เอามันงอกมาอย่างไหนล่ะ
โอ้อาม่า เอาเบนซ์ไป3 คัน
อ๋อ
เอาบ้านไปอีกกี่หลังอะไรเงี้ยมันผิดปกติไงการเป็นแม่คนเนี่ยพอลูกมันผิดปกติแม่ก็ต้องเตือนสติ
อ่า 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 ค่ะ
ไอ้ตีลือเอาเงินมาจากไหนวะเนี่ย อะไรครับเป็นเสนาบดีนิดเดียวมีเงินเยอะแยะเลยอ่ะ
เออ
เงินมันผิดปกติอะไรลือไปโกงกินเข้ามาป่ะเอาไปคืนเดี๋ยวนี้ ปรากฏไอ้เถียนจี้จือเนี่ยร้องไห้เลยบอกว่าจริง พอมีเท่าแก่เขาหนึ่งเอาเงินมาให้ค่า น้ำร้อนน้ำชา
ค่ะ
เอาไปกินเล่นๆ10-20 ล้านเอง <laughs> ปรากฏว่าไอ้เถียนจี้จือก็ เอาเงินเนี่ยไปคืน
อืม
แล้วก็ทำรายงานถึงฮ่องเต้
ค่ะ
นี่เขียนหนังสือถึงฮ่องเต้ลาออกจากตำแหน่ง ลาออกเลยแต่ฮ่องเต้ไม่ให้ออก
โอ้ โห อืม
ฮ่องเต้บอกแม่เองจะผิดพลาดไปไม่เป็นไรแต่มีแม่ดี
อืม
แม่เถียนจี้จือดี ก็เลยสรรเสริญแม่ว่าแม่เนี่ยเป็นคนดีของสังคมจีน
ค่ะ
เถียนจี้จือก็ได้รับราชการต่อตั้งแต่นั้นมาเถียนจี้จือก็ไม่กล้าแตะ เงินแม้แต่หยวนเดียว
เงิน ข้อคิดเตือนใจคืออะไรอาจารย์
ก็คือ พูดง่ายๆ